อย่าหาทำจะทำหน้าปกรายงานด้วยการกดแป้น Enter มิฉะนั้น Format พังแน่ สวัสดีครับ Mr. Word Expert โดยณัฐศิระวันนี้ผมมาชี้ผลเสียของการจัดทำหน้าปกด้วยการกดแป้น Enter พร้อมเสนอแนะวิธีการแก้ไข อันดับแรกคุณต้องสั่งแสดงอักขระที่ไม่พิมพ์ก่อน มาที่แท็บ Home ครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มพายนะที่ผมจะทำนี้นะ กดไปจะปรากฏอักขระที่ไม่พิมพ์ขึ้นมา อักษรพายนี้เกิดจากการกดแป้น Enter ข้อเสียของการจัดย่อหน้าด้วยแป้น Enter เนี่ย คือเมื่อนำไฟล์นี้ไปเปิดที่เครื่องคอมพิวเตอร์อื่น ซึ่งมีความถี่ของหน้าจอไม่เท่ากัน มีขนาดของเส้นทแยงมุมของหน้าจอไม่เท่ากัน ก็จะพบว่าตำแหน่งข้อความจะเคลื่อนไปนะครับผมจะมาแก้ไขนะครับด้วยการใช้ Drawing Object ก็คือ Textbox เพื่อใช้สร้างหน้าปกรายงานหรืองานวิจัยแทน ซึ่งมีข้อดีก็คือตำแหน่งข้อความจะคงที่ อันดับแรกผมแทรก Textbox ก่อน คุณใช้คำสั่ง insert แล้วก็ shape เลือก Textbox คุณวาดไปก่อนนะครับ ตอนนี้ไอตัว Textbox มันบังข้อความอยู่ คุณคลิกที่ปุ่ม option ซึ่งเป็นแท็กขึ้นมา แล้วก็เลือก inline with text นะครับ หรือคลิกขวาสั่ง wrap text นะครับ inline with text นะครับ ไปตัดไปวาง หรือคุณจะชี้ หรือลากคลุมแล้วตัดไปตัดลากคลุมแล้วชี้ ลากไปปล่อยนะครับที่สองคุณก็ copy เข้าลงมานะครับมาวางนะครับแล้วก็ค่อยๆชี้กันตัดข้อความไปวางโอเคนะครับวางครับโอเคเนาะโอเคนี่ต่อมาก็เหลือสุดท้าย Copy แล้วก็วางเหมือนเดิมครับ คุณก็ตัดส่วนนี้ไปแล้วก็ก่อนนะครับ เราตัดไปวางนะครับตัดคำ Shift Enter นะครับ ต่อไปเราจะจัดตำแหน่งวางข้อความในแนวตั้ง ด้วยการปรับขนาดของ Textbox แทนการกดแป้น Enter โดยคลิกที่ Textbox ที่ต้องการจนปรากฏปุ่มปรับขนาด จากนั้นเลื่อน Mouse Pointer ไปวางที่ปุ่มซึ่งอยู่กึ่งกลางด้านยาวของ Textbox สุดท้ายกดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้แล้วลากไปปล่อย เพื่อปรับขนาด อันนี้ก็ขยายหน่อยนะครับ คลิกขวาเลือก paragraph แล้วเลือกเป็น double นะครับ โอเคละ อันนี้คุณก็ลากลงมานะครับ ต่อไปเราจะใส่โลโก้มหาวิทยาลัยโดยมีการล้อมรอบข้อความกับโลโก้เป็นแบบ top and bottom ขั้นแรกปรับการล้อมรอบข้อความกับโลโก้มหาวิทยาลัยเป็น in front of text เพื่อสะดวกต่อการกำหนดตำแหน่ง ลากไปวางข้างบน จากนั้นคลิกขวาเลือก Wrap Text เป็น Top and Bottom ปรับแต่งความกว้างของ Textbox แต่ละ Textbox อีกครั้ง จนกว่าจะได้ตำแหน่งวางข้อความที่ต้องการ หลังเสร็จสิ้นการปรับความกว้าง Textbox ล่างสุด พบว่าตำแหน่งข้อความใน Textbox ยังไม่ชิดขอบกระดาษ เราสามารถปรับจุดเริ่มพิมพ์ข้อความเป็น Bottom ได้โดยคลิกที่แท็บ Shape Format แล้วก็เลือก Align Text ก็เป็น Bottom สุดท้ายคุณเอาเส้นขอบออก คุณก็คลิกลงใน Textbox นะครับ แล้วก็เลือก Shape แล้วคลิกแท็บ Shape Outline เลือกเป็น No Outline นะครับกดต่อมาก็คลิกที่ Textbox ต่อไปแล้วกด F4 เพื่อสั่ง Repeat ไปที่ Textbox ถัดไปแล้วกด F4 อีกหนึ่งครั้ง โดยปกติเมื่อนำเส้นขอบรูปทรงออกจะไม่ปรากฏกรอบล้อมรอบข้อความ แต่ในคลิปวิดีโอนี้ยังปรากฏกรอบดังกล่าวอยู่ เป็นเพราะผมสั่งแสดงเส้นขอบเขตข้อความ เพื่อสะดวกต่อการตรวจสอบว่าบริเวณใดที่มี Textbox ที่ไม่ตีเส้นขอบ รวมถึงตารางที่ไม่ตีเส้นขอบ ซึ่งวิธีสั่งแสดงเส้นขอบเขตข้อความ กรุณาคลิกลิงก์ที่ผมใส่ไว้ในใต้คลิปวิดีโอนี้ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับผู้กำลังทำงานวิจัย รายงานไม่มากก็น้อย ถ้าคุณชอบก็กดใช่ ถ้าไลค์ก็กดแชร์ไปที่สื่อสังคมออนไลน์ของคุณที่ใช้อยู่เช่น Facebook Twitter IG และอื่นๆ ขอบคุณที่ติดตามชมและสวัสดีครับ